ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จากนะครับรายการโหนกระแสนะครับที่มีการเอานะครับคุณกบไมโครและคุณลูกตาลออกมาแล้วก็มีทนายแก้วแล้วก็เป็นนะครับเรียกว่าโฆษกของ ดี เอส ไอ ออกมาออกรายการแล้วมีการโฟนอินหานะครับทนายวิทูลเก่งงานซึ่งเป็นทนายของบอสพอลซึ่งแน่นอนครับการที่โฟนอินหาเนี่ยเพื่อสอบถามข้อมูลซึ่งแน่นอนครับสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นประเด็นผมบอกเลยว่าทนายวิทูลเก่งงานแสบมากๆและแสบจริงๆแสบสุดๆนั่นก็คือว่าการที่ออกมาบอกแล้ววันนี้นะครับกำลังจะโยนเผือกร้อนออกไปทั้งหมดเลยนั่นก็คือว่าวันนี้ถ้าดำเนินคดีกับบริษัทดิไอคอนนะครับบริษัทดิไอคอนในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ถ้าเกิดว่าบริษัทดิไอคอนถูกดำเนินคดีและมีความผิดจริงข้อหานี้นะครับแม่ทีมหรือเครือข่ายทั้งหมดนะครับคนที่เป็นเครือข่ายทั้งหมดคนที่เป็นแม่ทีมทั้งหมดต้องโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดโอ้โหอันนี้ระดับใหญ่ใหญ่เลยครับเพราะว่าถ้าแม่ทีมทั้งหมดนะครับโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดด้วยเนี่ยนะครับก็เรียกว่านะครับตามข้อมูลนะครับที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยหลักแสน หลักแสนคนเลยโอ้โหงานนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นเผือกร้อนเลยและก็อย่างที่ผมบอกว่าคดีดิไอคอนทำไมผมถึงต้องตามแบบจริงๆและตามจริงจังเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคดีที่ผ่านมาส่วนใหญ่มันจะเป็นคดีที่บอกได้เลยว่ามันฉ้อโกงชัดๆมันหลอกลวงชัดๆเพราะเป็นการจ่ายเงินนะครับจ่ายเงินนะครับจ่ายเงินแล้วไม่มีสินค้าให้แต่บริษัทดิไอคอนจะแตกต่างจากคดีเหล่านั้นก็คือว่าเขามีการจ่ายเงินนะครับแล้วมีการไปซื้อสินค้านะครับได้สินค้ามาแล้วสินค้าจำหน่ายไม่ได้นี่อีกเรื่องนึงส่วนนะครับขั้นตอนนะครับที่บริษัททำทั้งหมดกับขั้นตอนที่เอาไปหลอกก็อีกประเด็นหนึ่งคนละประเด็นกันคนละเรื่องกันคนละแนวทางกันก็ต้องบอกว่าตอนนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามสำหรับคดีนี้มากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทาง ดี เอส ไอ รับไปแล้วดำเนินคดีถ้าบริษัทดิไอคอนผิดในข้อหาฉ้อโกงประชาชนเพราะฉะนั้นนะครับเหล่าแม่ทีมทั้งหมดก็ต้องต้องโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดด้วยอันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าทนายความของบริษัทดิไอคอนแสบจริงๆนะครับแสบจริงๆแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่าเป็นอะไรป่ะมันก็แฟร์ๆนะครับสำหรับผมผมมองว่าแฟร์ๆในเมื่อบริษัทนะครับทำแต่บริษัทไม่สามารถทำคนเดียวได้บริษัทก็มีลูกทีมและเหล่าแม่ทีมเหล่านี้ก็มีผลประโยชน์ร่วมกันกับบริษัทถ้าบริษัทมีการฉ้อโกงประชาชนจริงๆคนเหล่านี้ก็ต้องเป็นผู้ร่วมขบวนการด้วย นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะไปพิสูจน์ว่าตัวเองไม่รู้แต่เชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองทำธุรกิจนะครับโปร่งใสถูกต้องตามกฎหมายตัวเองไม่ได้นี่สมรู้ร่วมคิดก็ต้องไปแค่ต่างกันแต่ก็คือทั้งหมดเลยนะครับก็เท่ากับว่าวันนี้นะครับอาจจะมีนะครับบริษัทดิไอคอนผิดหรือไม่ผิดยังไม่รู้แต่ก็จะมีการแจ้งนะครับเรื่องของนะครับแม่ทีมนะครับทั้งหมดเนี่ยร่วมกันกระทำความผิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็คือปัญหาก็คือว่าถ้าบริษัทดิไอคอนผิด เรื่องของการฉ้อโกงประชาชนจริงตามพยานหลักฐาน แม่ทีมเหล่านี้ทั้งแสนกว่าคนร่วมกันกระทำความผิดด้วยหรือเปล่าเอาละครับงานนี้บอกได้เลยว่าผมบอกแล้วคดีนี้ติดตามกันยาวๆติดตามมากเพราะวันนี้นะครับบริษัทดิไอคอนไม่ยอมให้ตัวเองตกเป็นนะครับจำเลยตกเป็นผู้ต้องหาตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือตกเป็นจำเลยของสังคมอย่างเดียวกำลังจะสวนกลับกับสังคมกำลังจะตีกลับกับสังคมด้วยเอาเรื่องของกฎหมายเรื่องของออกมาก็ต้องติดตามกันครับงานนี้ติดตามกันแบบยาวๆครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ